ให้บอทเปิดเว็บและล็อกอินอัตโนมัติ ใช้ตัวแปรแทนรหัสผ่าน หนึ่ง. เปิด Power Automate Desktop กด New Flow ตั้งชื่อว่า อี เอ็กซ์ พี หนึ่ง สอง. ไปที่แท็บ Variables ด้านขวา กด Add New ชื่อตัวแปร My Username ค่าคือ admin ชื่อตัวแปร My Password ค่าคือใส่รหัสผ่าน แนะนำ Password ควรเปลี่ยนเป็น Sensitive ด้วย สาม. ลาก Action Launch Chrome ใส่ U R L ของหลานแล้วกด Save สี่. ใช้ Action โดยพิมพ์ที่ช่องค้นหา เมื่อเจอแล้วก็ลากไปวาง และทำตามลุงได้เลย Populate text field on web page คลิกที่ U I Elements กดปุ่ม Add U I Elements เปิดหน้าเว็บ กด Ctrl และคลิกซ้ายที่ช่อง Username เพื่อดึงค่า Target Text ช่อง Username ใส่เปอร์เซ็นต์ my username แล้วกด Save Populate text field on web page คลิกที่ U I Elements กดปุ่ม Add U I Elements เปิดหน้าเว็บ กด Ctrl และคลิกซ้ายที่ช่อง Password เพื่อดึงค่า Target Text ช่อง Password ใส่เปอร์เซ็นต์ my password ปลอดภัยกว่าใส่ตรงๆ แล้วกด Save คลิก U I Element in Web Page Target ปุ่ม Login คลิกที่ U I Elements กดปุ่ม Add U I Elements เปิดหน้าเว็บ กด Ctrl และคลิกซ้ายที่ปุ่ม Login เพื่อดึงค่า ห้า. กด Run บอทจะเปิดเว็บ กรอกชื่อและรหัสผ่านจากตัวแปร และจะกด Login ให้ทันที ทำเสร็จแล้วอย่าลืมกด Save ด้วยล่ะ E P ถัดไป ลุงจะมาสอนให้บอทเชื่อมต่อ Excel ต่อครับ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ